ทักทาย สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วย คลิปวิดีโอวันนี้ผมขอนำเสนอวิธีตั้งค่าโปรแกรม OBS นะครับ ในเครื่องเล่นเกม ROG Ally สำหรับพี่ๆที่ต้องการอยากบันทึกหน้าจอวิดีโอด้วยโปรแกรม OBS นะครับ และสามารถสตรีมเกมผ่านแพลตฟอร์ม YouTube ได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูวิธีตั้งค่าของผมนะครับ ในเครื่องเล่นเกม ROG Ally อันดับแรกผมจะเปิดการตั้งค่าให้ดูก่อนนะครับ ผมตั้งโปรแกรมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้หากพี่ๆเพื่อนๆต้องการใช้ภาษาไทยก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เป็นภาษาไทยนะครับสำหรับตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเพิ่มนะครับ ผมจะมาตั้งค่าตรงที่การจะสตรีมของเรา ผมจะสตรีมเป็นแพลตฟอร์มของ YouTube เท่านั้นนะครับ ที่ผมพอจะทำได้ตอนนี้ก็คือ พอจะสอนวิธีตั้งค่าให้ละเอียดเลย อันดับแรกตรงนี้มันจะเป็นให้เราล็อกอินแพลตฟอร์มนะครับ ผมจะล็อกอินกับแพลตฟอร์ม YouTube นะครับ นี่คือช่องของผม Josh YouTube ครับ และต่อมาผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Output นะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆตั้งค่าตรงนี้เป็น Advanced นะครับ แล้วก็มาตั้งค่าตามผมได้เลย ตัวนี้ผมจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ เพราะว่าผมบันทึกหน้าจอในโปรแกรม OBS อยู่ พี่ๆสามารถตั้งค่าตรงนี้ครับ Rate Control นะครับ เป็น R B R นะครับ C R B C B R ครับโอ้พูดผิด แล้วก็ bitrate อยู่ที่ หมื่นสองพัน นะครับ ตัว bitrate ก็คือค่าอินเทอร์เน็ตของเราที่มีความแรงนะครับ ผมลองเปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้นะครับ ก็คือหนึ่งเมกะไบต์เท่ากับ สามพัน ครับ ซึ่งอินเทอร์เน็ตของผมมันสามารถวิ่งได้สูงสุดถึงหกเมกะไบต์ครับ ผมก็เลยตั้งอยู่ที่ หมื่นสองพัน ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ สามพัน คูณสี่นั่นแหละครับ เท่ากับสี่เมกะไบต์ขึ้นไป ผมก็เลยตั้งค่าไว้ที่ หมื่นสองพัน อันนี้คือความรู้ที่ว่าผมพอจะทราบแล้วก็ลองทดสอบสตรีมมาแล้วนะครับ ก็คือในค่าประมาณนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตผมสามารถทำให้ภาพสวยได้เลย ตัวนี้เป็น keyframe ครับ ตั้งเป็นเลขสอง ตรงนี้สามารถปรับตามผมได้เลย เป็น Quality แล้วก็เป็น Main นะครับ ต่อมาให้เพื่อนๆ Audio Track หนึ่งนะครับ ต่อมาตรงนี้ครับ Decoding นะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆปรับตามผมได้เลย ตรงนี้จะเป็น เอ็ม พี สี่ ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือไฟล์ดาวน์โหลด ไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกหน้าจอนะครับ ปรับตามผมได้เลย ตัวที่เป็น Audio Track สามารถปรับหนึ่งและสองเลยนะครับ ตามผม ภาพบันทึกหน้าจอความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ตรงนี้ Rate Control นะครับ เป็น ซี บี อาร์ นะครับ Bit Rate ผมตั้งอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ ยิ่งเราตั้งมากเท่าไหร่ ความละเอียดของหน้าจอและการเล่นของวิดีโอของเรายิ่งจะคมชัดมากขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือวิดีโอของเราจะมีพื้นที่มากขึ้นครับ ถ้าเราปรับลดลงวิดีโอพื้นที่เราก็จะไม่มากครับ อย่างเช่นปกติเราจะบันทึกหน้าหน้าจอวิดีโอของเรานะครับ หนึ่งนาทีจะตกอยู่อยู่แค่ ไม่ถึง สองร้อย เมกะไบต์นะครับ แต่ถ้าเราปรับประมาณนี้ มันจะถึงหนึ่งกิกะไบต์แน่นอนนะครับ ความละเอียดของวิดีโอของเรา มันจะกินพื้นที่ค่อนข้างมาก ตรงที่เป็น keyframe นี่ก็ตั้งเลขสองนะครับ ปรับตามผมได้เลย ตรงนี้นะครับ ปรับตามได้ ส่วน Audio นะครับ ผมตั้งเป็นค่าสูงสุดเลย สามร้อยยี่สิบ นะครับ เพื่อให้เสียงของเราคมชัดยิ่งขึ้น ตัวนี้ Replay นะครับ ผมไม่ได้ตั้งค่านะครับ ตัวนี้คือตัวเดิมเลย ส่วน Audio นะครับ ตรงนี้ผมปรับเป็นไมโครโฟนของเราเลยนะครับ เป็นของอ่าสายฟังของเรานะครับ สายฟังเราตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆต้องการปรับเป็น speaker ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมปรับเป็นสายฟังเนาะ สายฟังหูของเรา ตรงนี้ไมโครโฟนก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะปรับเป็นตัวที่สองก็ได้ แต่ว่าผมปรับเป็นตัวไมโครโฟนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตรงที่เป็นวิดีโอครับ ตรงที่เป็นวิดีโอนี้ผมตั้งค่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ทั้งคู่เลยนะครับ ตรงนี้ ส่วน frame rate นะครับ ผมตั้งเป็น หกสิบ ตรงนี้เลย ตัววิดีโอตรงนี้ก็คือผมมีการทดสอบแล้วนะครับ ในการ stream ของเราภาพก็จะคมชัดมากครับ แต่ว่าภาพจะมีการกระตุกเป็นบางช่วงนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตของเรามันมัน drop ลงครับ แต่ผมปกติแล้วผมเล่นไปนะครับ มันก็จะ smooth อยู่นะครับ ผมทดสอบแล้ว ตรงนี้เป็น hotkey นะครับ hotkey ในที่นี้ก็คือคีย์ที่เราเรียกออกมาใช้กรณีที่เรา stream เกมนะครับ เราไม่อยาก เราไม่อยากไปกดตรงนี้ครับ Start Streaming เนาะ เรามากดตรงนี้เราเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ ตั้งปุ่มปุ่มพิเศษ มันจะมันจะเปิดโปรแกรม stream ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็หยุดโปรแกรม stream ของเราก็ เอฟ สอง นะครับ ตรงที่เป็น Start Recording ก็คือเราเปิดให้มันทำงานตอนที่เรากำลังบันทึกหน้าจอวิดีโอตอนนี้นะครับ ถ้าเรากด เอฟ สี่ แล้ว มันจะหยุดบันทึกหน้าจอวิดีโอทันทีนะครับ ตรงนี้คือคีย์คีย์พิเศษนะครับ ตรงที่เป็นตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ตรงนี้ตัว Advanced นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย ก็ปิดไว้นะครับ แล้วเราจะมาแนะนำตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นฉากครับ ฉากนี้ก็คือเราสามารถเปิดขึ้นมามันก็ตั้งค่าเป็นฉากให้เราเลยนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้ก็คือตัวที่ว่าเป็นมันเป็นหน้าจอนะครับ ซึ่งหน้าจอของผมมีหน้าจอเดียวก็คือใช้อยู่ณปัจจุบันนี้เลยครับ ส่วนตรงที่เป็น Display Capture ก็คือผมตั้งขึ้นมาเพื่อจะบันทึกหน้าจอได้เนี่ยนะครับ Capture Display Capture นะครับ ผมอาจจะเรียกไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่เพราะไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปจะเป็น Game Capture ครับ Game Capture ในที่นี้ก็คือเราตั้งค่าวิดีโอที่เราจะบันทึกหน้าจอหรือว่าสตรีมเกมนั่นแหละครับ ผมจะบันทึกอย่างนี้นะครับ อ่ะ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนแป๊บหนึ่ง Game Capture ครับ นี่ครับ กดโอเค ผมตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเอาเป็น Windows นะครับ ถ้าเราเปิดโปรแกรมสตรีมนะครับ เกมของเราจะขึ้นมา ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดชื่อเกมของเราได้เลย อย่างที่ตัวนี้ครับ ตัวที่เป็น Capture ตัวนี้ ผมเคยบันทึกหน้าจอเกมของ Black Myth Wukong นะครับ นี่ไงครับ นี่แหละชื่อเกม Black Myth Wukong ครับ บี หนึ่ง ดับเบิลยู ไอ เอ็น หกสิบสี่ นี่แหละครับ ผมเคยบันทึกหน้าจอนะครับ ทดสอบวิธีตั้งค่า OBS นั่นแหละครับ ถ้าหากว่าเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยตรงนี้แล้วใช่ไหม นี่คือเกม Black Myth Wukong เราอยากเอาเกมอื่นมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมขอลบตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสน และผมจะไปสอนวิธีตั้งค่าใน YouTube ด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนเข้ามาที่ YouTube ของเรานะครับ และเข้ามาที่ถ่ายทอดสด รอสักครู่นะครับ ให้มันอินเทอร์เน็ตมันรันก่อนนะ สักครู่นะครับ เข้ามาแล้ว ตรงที่เป็นรหัส ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าอย่าไปเปิดเผยที่ไหนนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ตอนที่คุณตั้งค่าใหม่ๆอ่ะคุณสามารถเอารหัสตัวนี้ไปใส่ได้นะครับ ตรงที่เป็น stream นี่แหละครับ ตรงที่เป็นรหัส stream output นี่ครับ สามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ล็อกอินเลย มันจะไม่ยุ่งยากนะครับ ล็อกอินแล้วก็เสร็จเลย แล้วเข้ามาตรงนี้เนาะ ผมจะมาแนะนำให้ละเอียดเลย ก่อนอื่นให้เพื่อนเข้ามาที่แก้ไขก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อเกมของเรานะครับ ที่เราอยากสตรีม อย่างเช่นผมเคยสตรีมเกม The Division สอง นะครับ ความละเอียดภาพอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ตรงนี้ผมเคยทำตัวอย่างอยู่นะครับสตรีม ส่วนที่เป็นระดับการแชร์นะครับ แนะนำว่าให้เป็นส่วนตัวก่อนทีแรก เพราะว่าเราจะทดสอบว่าเราสตรีมเกมมันผ่านไหมตรงนั้นนะครับ ที่สำคัญเลย แต่ถ้าเราตั้งค่าโอเคสำเร็จแล้ว เราสามารถเปิดเป็นสาธารณะได้นะครับ อย่างเช่นผมตอนนี้นะ สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้เลย เพราะว่าผมทดสอบอะไรหมดแล้วนะครับ ครบหมดแล้วเลย ตรงนี้จะเป็นชื่อเกมนะครับ อย่างเช่นคุณสตรีมเกมนี้นะครับ เอาตรงนี้มาเขียนใส่เลย The Division เนี่ยครับ Copy มา เขียนใส่ตรงนี้เลย ชื่อเกมของเรานะ นี่เลย นี่มันจะออกมาเลยครับนี่นะทอม Division สองไงเขียนเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นการใส่รูปภาพครับ ตรงนี้ขอเอาวิดีโอตัวเป็นรูปภาพวิดีโอล่าสุดที่ผมอัปโหลดใน YouTube นะครับมาใส่ สามารถเปลี่ยนได้ครับตรงนี้ นี่ครับ เปลี่ยนเอาตัวนี้ก็ได้ นี่เอานี้ใส่ก็ได้เอรดิงครับ เอารูปภาพมาใส่ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าเรากำลังเล่นเกมนี้อยู่เนาะเอารูปภาพมาใส่ ส่วน Display นี่ก็คือการทำ Display ขึ้นมานะครับ เพื่อบันทึกเกมเราไปไว้ใน Display นั้นๆนะครับ ตรงนี้ต้องคลิกตรงนี้ไว้นะครับ ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ ตรงนี้ขั้นสูงปกติมันจะปิดอย่างนี้นะครับ ต้องเปิดไว้ ตรงนี้ถ้าหากว่าเรามีเงินนะครับ จ่ายให้เขา เขาจะทำให้วิดีโอของเราส่งไปหาคนได้มากขึ้นครับ เพื่อให้มาดูไลฟ์สดของเรา ตรงนี้ให้ติ๊กเข้าไว้ว่าให้ติ๊กมาอยู่ที่คำว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่วิดีโอที่มีการดัดแปลง เพราะเราจะทำการสตรีมสดๆเลย ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาของสตรีมนะครับ นี่ปกติมันจะขึ้นภาษาตรงนี้นะครับ ไม่มีเนาะ เราจะมาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ทั้งสองอันคือเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดเลยครับ หลังจากนั้นก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้ก็คือถ้าเราทำ YouTube ผ่านแล้ว มันจะสามารถให้เรากดเพื่อทำการเรียกว่าอะไรนะที่เขาเรียกว่ารับเงิน wallet นะครับ หรือว่าได้รับเงินจากการไลฟ์สดนะจากที่ผมศึกษาดูนะครับ ตรงนี้ถ้าเราทำ YouTube ผ่านมันจะมีนะครับสำหรับการปรับแต่งครับมาดูตรงนี้เลย ให้ทำตามผมได้เลยนะครับ ตามนี้เลย ตรงที่เป็นหมวดช้าลงนี้เป็นเกี่ยวกับความไวในการตอบสนองของเรากับคนคนมาแชทถามเราในในในที่เราเวลาเราไลฟ์สดนะครับ ตรงนี้นะความไวก็คือ ห้า วิครับ หลังจากที่เขาแชทกับเรานะครับ มันจะขึ้นมาภายใน ห้า วิ แต่ถ้าคุณเล่นเกมสมมติว่าเล่นเกมแบบว่า ยิงเล่นเกมแบบว่ายิงกันนะครับ ใช้ปืนยิงกันแบบ Counter Strike ห้าวินาทีเขาเห็นเรานะครับ และเขาจะมาล้วงหลังเราได้ ห้า วินะแนะนำว่าปรับสักยี่สิบนะครับ ตรงนี้เพราะไม่ให้เขาเห็นเราเนาะเวลาเล่นเกมแนว เอส พี เอฟ ถ้าเราเล่นเกมแบบว่าเราคุยคนเดียวนะแนะนำว่าเป็นเลขห้าวิพอครับ ตรงนี้ถือว่าสำเร็จแล้ว ให้มาปรับตรงนี้ต่อนะครับ เวลาในการในการในการตอบสนองสตรีมนะครับ ตรงนี้เลย ให้ตอบสนองต่ำมาก ผมปรับตามนี้นะครับ สามารถมาปรับตามผมได้ ถ้าเราปรับทั้งหมดเสร็จแล้วแล้วใช่ไหมครับ เราเข้ามาเรียบร้อยเนาะ หลังจากนั้นให้มาเปิดตรงนี้เลยครับ Start Stream ครับ กดตรงนี้เลย มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไป นี่ไงครับ คุณจะต้องมากดตรงนี้นะ อันที่สองนี้ แล้วก็กดในเกมของเรา แล้วก็กดปุ่มนี้เลยครับ หลังจากนั้นมันจะเริ่มการสตรีมทันทีเลยนะครับ เพื่อนๆที่ดูมาถึงจุดนี้แล้ว หากมีตรงไหนที่ผมพูดไปที่มันผิดพลาด ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมตั้งใจมาแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าการตั้งค่าของผมนั้นถือว่าผมได้ทดสอบแล้วว่ามันโอเคแล้วนะครับ สำหรับไมค์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือไมค์ที่เป็นรุ่นเก่านะครับ บี เอ็ม แปดร้อย ราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทนะครับ ครบชุดเลยที่ผมใช้เป็นตัวเก่า หากเพื่อนคนไหนเนาะหากทำตามแล้วนำไปใช้ได้แล้วเกิดประโยชน์ ผมก็ดีใจด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยคอมเมนต์ หรือว่ากดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ